Holy moly, moly, moly.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้มาพบกับเกม เงินจากการปล้น แม่หญิง สาวปล้น มา วันนี้ผมมีทุนมา100 บาท ใส่เบ็ดไปสัก10น่าจะได้ลุ้นนะ มา ลองดีกว่า โอ้โห หมายแรกก็ได้เสียว มาสิ โอ้โห เหมือนจะไหล เหมือนจะไหลนะ โอ้โห ไหลจริงๆซะด้วย โอ้โห หลุดฟรีมาดิ หลุดมาดิ โอ้โห มาหลอกให้ดีใจ ไม่พลาดหรอกครั้งเนี้ย โอ้โห ทำกันได้ มา มา โอ้โห ให้ลุ้นตั้งนาน มา ขอไหล ขอไหล ทุนนี้ขอไหล เฮ้ย บ้าหรือเปล่า ไม่ออก อีหนูตำรวจตามหรือยังไง อีหนูตำรวจตามหรือยังไง โอ้โห เข้ามาให้ดีใจ เฮ้ย ไม่เป็นไร ยังพอได้ลุ้นอยู่ ไป ใส่กันต่อดีกว่า ชอบมาให้ดีใจตลอดเลย ขอเถอะ ขอเถอะ แก้มือเมื่อรอบเมื่อกี้นี้แล้วกัน โอ้โห ขอแก้มือหน่อยเว้ย มา เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเหมือนรอบที่แล้ว ไม่เอานะ ค่อยๆ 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 อีหนูค่อยๆแงะตู้เซฟ ค่อยๆแงะตู้เซฟ ไม่เอาอะไรเลย โอ้ย6 บาท ยังซื้อน้ำกินไม่ได้เลย <coughs> คอแห้งเลยเห็นไหม โอ้ยธรรมดาดีกว่า ไม่ต้องโกงไม่ต้องเข้าแล้วฟรี ไหลต่อยาวๆไหลต่อยาวๆมา โอ้โหบวกมาแล้วบวกมาแล้วบวกมาแล้ว ไม่น่าเข้าฟรีหรอกขอไหลดีกว่า รู้ไหลดูไหล ดูไหลดูไหล ดูไหล ดูไหล ดูอีกดูไปสิ บอกพอแค่นี้ <coughs> โอ้ยโอ้ย เสียงแหบแห้งหมด บวกบวกบวกไปบวกไป ฝากเกมนี้ด้วยนะครับจากค่าย PG นะครับผม แตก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 เลย ดูดิบวกบวกดูบวกบวก ใส่ไปเพิ่มมาดีกว่า มา ขอไหลนะขอไหลโอ้ยไหลหนักเลยรอบนี้ ทำกันได้ลง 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 มาอีกได้ไหม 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 หรือจะพอแล้ว พอดีกว่า ยังอีกเหรอ นิ่ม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  โอ้ยสบายตัวสบายตัว โอ้โหเข้าฟรี2 รอบไม่แตกเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ไหลอย่างน้อยก็ได้ไหล วิ่งกันหอบเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย สบายตัว มากดมาอีกมากดมาอีก ขอฝากเกมนี้จากค่าย PG ด้วยนะครับ